หนึ่งเดียวในราชบุรี พิซซ่าเตาถ่าน พิซซ่าสไตล์อิตาเลียน และสปาเกตตี้ที่ไม่เหมือนใคร ด้วยรสชาติและบรรยากาศสุดแสนสบาย มาสัมผัสบรรยากาศได้ที่นี่ซีบลีดเลสเตอรอง และยังมีเมนูอื่น ๆ อีกมากมาย เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11:30 น.ถึง 22 น.ปิดเฉพาะวันพุธซีบลีดเลสเทอรอง ตั้งอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านราชพงษ์เลยตลาดนัดเบิร์ดคลองถมประมาณ 200 เมตร อยู่ซ้ายมือก่อนขึ้นสะพานบายพาส สำรองจองโต๊ะ โทร 087 400 7286 087 400 7286 ซีบลีดเลสเตอรอง หนึ่งเดียวในราชบุรี พิซซ่าเตาถ่าน พิซซ่าสไตล์อิตาเลียน และสปาเกตตี้ที่ไม่เหมือนใคร ด้วยรสชาติและบรรยากาศสุดแสนสบาย มาสัมผัสบรรยากาศได้ที่นี่ซีบลีดเลสเตอรอง และยังมีเมนูอื่น ๆ อีกมากมาย เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11:30 น.ถึง 22 น.ปิดเฉพาะวันพุธซีบลีดเลสเทอรอง ตั้งอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านราชพงษ์เลยตลาดนัดเบิร์ดคลองถมประมาณ 200 เมตร อยู่ซ้ายมือก่อนขึ้นสะพานบายพาส สำรองจองโต๊ะ โทร 087 400 7286 087 400 7286 ซีบลีดเลสเตอรอง